สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจ๊แดงก็มาที่วัดปู่578เนาะค่ะ อยู่ 921นี่นะ เขาเจ้าถูกอยู่เด้ เขาเจ้าว่าสิโอนเงินมาให้ปู่อยู่ นี่ เจ๊แดงถูกเลขปู่578ซั่น ถูกเบอร์รถเพิ่นว่าซั่น 92ว่าซั่น จักเพิ่นไปฝันไปเกี่ยวจั่งใดจั่งถูกเนาะ มีโชคเนาะ สิโอนเงินไปปู่อยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ จะเบิ่งนำกันค่ะ สำนักสงฆ์อ้อมแก้ว กราบนมัสการค่ะปู่
ฮัลโหล จะนั่ง เดี๋ยวจะลงคลิปก่อน เจ๊แดงมาแล้วกับเดือนสกาว รอดูในคลิปของเดือนสกาวกับเจ๊แดง กับสายฟ้า สายฟ้าพารวย นั่งอยู่นี่แหละ กำลังจะลงคลิป <laughs> เจริญพรนะ
ก็เจ้าถือนำปู่บ่ปู่ ปู่ เพิ่นถือนำปู่บ่
ไปก่อน
เพิ่นถือนำปู่บ่
เพิ่นสิโอนเงินมาให้อยู่ ผู้ใดบุปู่ เพิ่นถูกนำ 92
เลขวิ่งแม่ เลขวิ่ง
เลขวิ่งบ่ทันได้ได้มา
3 กับ 2 นะแม่
โอ้ อัน 3 กับ 2 นั่น มัน ค่ะ มีสายหนึ่ง
ค่ะ
ซอง 50,000 คือกันนั่นก็เลย
น่ะ ไว้ซองละ 50,000
บัดนี้ช่องเจ๊นางกับ 1 กับ 2 ค่ะ มันมาส้น 2 ของพหัสออกมากับ 2 กับ 9
ค่ะ
บาดนี้
เขาเจ้าว่าถูก
นี่เห็นบ่
ถูกทะเบียนรถ
โอ้ย ข้อยก็ฝันก็เว้าสู่ฟังอยู่
ทะเบียนรถปู่หั่นล่ะ เขาเจ้า
ว่าคนมาลักรถ
เขาเจ้าถูกนำ เขาเจ้าเลยสิโอนมาให้ปู่อยู่ ค่ะ
เออ เว้าสู่ฟังอยู่ว่าความฝันว่าปู่ดำมานั่งอยู่หน้ารถ เพิ่นสิเอาเอ็มร้อยมาสิมาบังปู่ซื่อๆ ว่างเลขทะเบียนรถก็เว้าอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้มื้อนั้นก็ขี่ไป 95 มาตันทาง ถอยไปใส่ต้นจิก <laughs> เขาว่าปู่ 92 9 92 อยู่รถปู่ท่าน บาดนี้เขาไปซื้อ นี่
เครื่อง
ค่ะ
เครื่องเดียว
ให้เครื่องเดียวเนาะค่ะ
เอ้ย ออกอีหลีก็คือว่าเอาฟังหลายเที่ยมายามใดก็ว่าฝันมาคนลักรถ ลักรถแม่นบ่ ค่ะ มันบ่ออก มันบ่ออกงวดนี้
โอ้ย เจ๊
บ้านนี้เลขนั่น เห็นบ่หั่น
ตัวกินบ่
นี่ ออกเสลียง สูตรนี่มันสิเป็น 68 ไล่ขึ้น ไล่ขึ้น มันออกเสลียง เห็นบ่ ดับคู่ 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 แม่นสิเด่นมาแต่ไสก็ซ่าง ดับสิเบิดโลด ออก 95 59 มานี่ นี่ 59 บาดนี้ 93 93 เบิ่งสิเบิ่ง ห้อยมาไล่ ห้อยมาไล่ 819 068 อันนี้บ่แพงสูตร ไปนำกันลองซอง
เอาแปดจากไสมาตั้งค่ะปู่ เอาแปดจากไสมาตั้ง
หลักแสนมันก็บ่มา เห็นบ่ แล้วก็เลขตัวนี้ให้ซ่อมเบิ่งลอตเตอรี่ ทางหน้านี่ก็บ่ออก สิบ่ออกบนออกล่างสองตัว หลักแสนกับหลักหมื่นบ่ออก
อ๋อ หลักแสน
8 บวก 8 ก็เป็น 16 บ่มี 2 บวก 8 ก็เป็น 10 ดับศูนย์บ่มี เห็นบ่ คือผู้สิตัดถิ่มไปเลย เห็นบ่ มานำกันลองซองเลย บาดนี้ 880 159
บัดนี้คือสิได้งามแท้บัดนี้
ปู่ฟันตัวเดียว
โอ้ ฟันตัวเดียว ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยบัดนี้ อ๋อ มันออก
เฮาก็เบิ่งตามสูตรได้บัดนี้
อ๋อ ตัวนี้มาจากไสเนาะ 864
ให้ไปหาลอตเตอรี่เลย 9339 มั่นใจปานนั้นล่ะ ฟันปานนั้นล่ะ เลขนะ
อันนี้ออกงวดก่อน บาดนี้เฮ็ดลงมา
อันนี้เป็นห้อยมาลัย
ออกงวดนี้ อันนี้เอามาจากไสค่ะ 8616 เอามาจากไหน เอามาจากไสนี่
เฮาก็บวกกันนี่เด้ ใบสี่
อ๋อ
ได้หก บวกกันลงมา
บวกได้ 16
บวกกันลงมา บวกกันลงมา บวกกันลงมา
อ๋อ
มันสิลงเท่านั้น
อ๋อ เดี๋ยวเอาสูตรนี้ไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปู่บอกว่าบ่หวงสูตร แบบ 8 เป็น 16 8 บวก 0 เป็น 8 0 บวก 1 เป็น 1 1 บวก
เว้าพื้นว่า
5 เป็น 6 5 บวก 9 เป็น 14 ใส่ 4
เว้าพื้นว่าจับได้บัดนี้เจ๊แดง
อันนี้ก็บวก อ๋อ
เขาสิจับนี่เด้ ลงใส่นี่
ถือคือเก่า โอ้ จับขีดอีกปู่ ขีดอีก เนี่ย
ลงใส่นี่
เนี่ย 97 93 73
เลขมันเด่น 9 กับ 3 บางหันมันเด่น 2 กับ 9 จับลงใส่ 8 บ่มี หลักแสนตัดไปเลย 4 ก็บ่มี
อ๋อ ตัวนี้ 4 ก็บ่มี
บาดนี้ 8 บวก 9 บวก 9 เป็น 18 บ่มี 2 บวก 9 เป็น 11 กับว่ามี 1 เลขที่มันสิเลย 73 บัดนี้ 73 ไปจังบ่ได้ 73
โอ้ยท่านผู้ชมปู่บ่หวงสูตรเอาไปเลย
อันนี้มันเป็น
จำได้แต่เจ๊แดงเสียวใบนี้แม่เบิ่ง
งวดวังหันออก 68 กับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ตรงกันบ่ออกเห็นบ่
ค่ะ48บ่ออก
บ่ออกตรงกัน
72 บ่ออก63บ่ออก71บ่ออก65 69บ่ออก50บ่ออก
ออกหยังบัดนี้
จ้ะ0 5 โอ้เสลียง
น่ะเห็นบ่
เสลียงออกเสลียง
ท่านสิสามารถตัดเลขปู50บ่ปู40บ่ 50
อ๋อ <laughs> บัดนี้92 92
บ่ออกบัดนี้
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ปู่ เอางวดนี้บัดนี้เอางวดนี้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง จับตาตัวใดมันสิบ่ออก
มันมีสูตรตัด นี่ก็สูตรตัดสูตรหนึ่งนี่ก็สูตรหนึ่งออก59กับ5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 3ไปแล้วบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
ที่เฮ็ดไว้นี่บ่ได้
<coughs>
บ่73ไปละตรงกันแล้วบาดนี้ <coughs> เก้าได้บัด93 94บ่ได้เห็นบ่
94บ่ได้มา93ไปเลยโอ้สวยงามค่ะปูเด่นตัวนี้
คันมันสิไปห้อยมาไล่เนี่ยออกตัวนี้
ค่ะ73 ตัดทิ้งเลย
บาดนี้ 53ได้บ่บาดนี้53ได้เห็นบ่นี่52กลุ่มกัน
52บ่ได้ค่ะค่ะแม่น
52กว่ากัน63ได้บัด63มันก็ได้แต่ว่า73มันตรงกัน
ค่ะ มา63ได้ <coughs> มา63ได้
มันออกใส่หันละเลขอ่ะ
ค่ะ
บาดนี้5มันก็สิไปตัวนี้ครับมันไป <coughs> 6ได้บาดนี้6 73บ่ได้ได้63คือเลขคัดออกมาแล้วนั่นเลขที่ซื้อได้นั่น เลขติดประจำปีก็บ่สู่ฟังอยู่5 6 7ติดประจำปีมันก็มาตัวนี้
อ๋อ <coughs>
ค่ะ
งวดนี้ก็คือเก่า
5 6 7 บ่หนี
บาดนี้เลขที่สิซื้อได้นี่ ตัวนี้บ่ได้แล้วเนี่ยข่าวกากบาทกลับเลยนี่
73บ่ได้
นี่ เข้ากากบาท
73เข้ากากบาท
73เข้ากากบาทแล้ว คันมันเป็นมันสิเป็น63
63นี่มาได้เนาะใกล้ๆเคียง
มันที่มีเลขมีเท่านี้หนึ่งเด้ เบิดคัดแล้วคันบ่ให้หลายให้ซ้ำนี่
ค่ะ จาก73มาเปลี่ยนให้63เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
นี่เท่านั้น
63
ถ้ารอมือใกล้จะถ่ายเลขวิ่งมาใส่เอาเลขวิ่งไปวิ่ง
ขอเด้อใบนี้ปู่ ขอเด้อใบนี้ไปเป็นแนวทางงวดหน้า เฮ็ดเป็นแล้ว
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับเลข
ขอไปเบิ่งคันบ่ลืม
63มีบ่อยู่
มีแต่คนสูตรหวย
ปู 578
63บ่ถือกากับบ่63บ่มีตัดบ่ได้63 73น่ะมันอยู่เข้ากากบาท
อ่า
63มันตัดบ่ได้ มันมีเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
เลขกากบาท
ใส่ด้วยล่ะปู่
คือมันใจนี่ละเลข
เอาแคป
มันใจสามกลางนี้มีเท่านี้ละเลขหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
หามาจากไสค่ะปู่หามาจากไส
จับความ
ตัวนี้บ่มีหาเด้นี่ ห้ามาจากไหนห้าห้า
ห้าเนาะ
เออหามาจากไสนี่
มัน 53มันบ่ได้โกงกากบาทเด้
อยู่นี่มันบ่มีค่ะมันบ่มี
53มันบ่มีอยู่ในนี่
นี่แม่นี่แม่ อยู่ในนี่บ่มีหาสามแม่
มันบ่มี
บ่มีหาแม่
มันบ่มี 73ก็บ่ได้คันได้ก็คือ93
63 69ดิ69ดิ97ดิ
บ่มี53
79ได้บ่
97นี่เบิ่งตัวนี้บาดนี้97เรียนได้บ่ได้ถูกตัดเด้อ97บ่มี บ่ถูกตัด นั่นล่ะมันสิลงใส่หั่นล่ะเลข
69 อ๋อ ท่านผู้ชม
เอาแคปหน้าจอ
แต่ว่าเลข
พิจารณา
ไว้ค่ะท่านผู้ชม
มันเด่น 3เด้ล่ะ มันบ่ได้เด่น 97เด้เลขมันเด่น 3เด้
เด่นสามบ่ บ่เด่นอ๋อเลขเด่นสามบ่ปู่
เขาจะรวมถ้าบุญน้ำปูอยู่เลขบัญชีปูเด้
อ๋อ
แต่ว่า ประหัดมาหั่นมันก็
นี่เด่นนี่เด่น
ลงมันที่
นี่ค่ะปู่ได้แล้ว
ก็สิได้
ได้แล้วนี่
เอาไปให้เขาให้เจนาง
ค่ะ ค่ะ
ปู่ได้แล้วพี่
จังซั่นล่ะวันเอ้นั่นล่ะ
เอาเลขที่บัญชีปูนะคะ
โอนไปให้เขาเจนางบ่มีส่วนใดส่วนเสียหยังเจนางโอนไปให้เขาเลขมา นั่นล่ะผู้ลางคนในคลิปก็สั่งไปว่าให้เจนางว่าเจนางนี่เอาเงินน้ำพระน้ำเจ้าไปหากินน้ำพระน้ำเจ้ายามมันแม่นจังซั่นจะไปว่าจังซั่นลูกเขยเขาเป็นฮอดผู้พัน
อ๋อ อืม อืม
บ้านนี้ก็เลยโทรไปหาคนกับสร้าง บาดนี้คันว่าว่าดีเราจะเดินเรื่องเอาเรื่องถึงให้รูปซองเลย เราเป็นผู้พันบ้านนี้ไปมากเปิดเข้าไปอีกเที่ยสองปิดไว้เลยพี่เจอไม่มีข้อความ
อืม มาแสดงความคิดเห็น
ถ้าเลข 1กับ2เจนางไม่ออกจะหัวเราะให้ฟ้าลั่นเลยว่าท่าน
บ่บ่
เห็นบ่บาดนี้มาบ่บาด1กับ2เล่า
อ๋อ
อย่าไปว่าเลขเขาบ่เข้า
งวดนี้ได้มายังค่ะ งวดนี้ได้มายังค่ะปู่
บ่ทันได้เที่ยคุยกันอยู่บางหัน
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะเลข
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคันได้ก็
ที่บัญชีปูเนาะค่ะเนาะ
FC ก็เก็บเงินมากูอันเจ้สิโอนไปให้เพิ่นว่าโอนใจเขาเลขนั่นเลขออกมา4-5มื้อเขาก็ไปเอาซองมาใหม่แล้ว
440014163 นะคะ
เพียงแต่ว่า
อืมค่ะ
ซอยเขาไปเขาเอามาแต่มันแพงบาดนี้ก็ซอย
ค่ะแม่น
ค่ะท่านผู้ชม
กันไปผู้ละเล็กละน้อยซอยกันไปก็จังจะได้เลขวิ่งมา
เลข ปูนะคะ 93
มันเฮาเอามาลงเลขวิ่งคนนี่เบิ่งดีแท้ๆเด้ผู้หาจะเป็นเลขวิ่ง3ล้านเจ้นางนี่
ค่ะ 53 63นะคะ
ค่ะ
บาดนี้เขาจะล่อเลขวิ่งเขาไปวิ่งว่าหัน
ค่ะ
อืม
โทรมาปู่วิ่งตัวไหนหนึ่งบนสองล่าง
อันนี้ปูก็ตัดออกเนาะ
อ๋อ
โทร
73
เอาได้ตัวซั่น
มาเอา บาดนี้เขาเจ้าเลือกเลขวิ่งเด้
อ๋อ ค่ะ
วิ่งว่าหลายดอกปูมันบ่มีทุนผู้ละ500 ผู้ละพันเขาเจ้าวิ่งนะนะบ้านนี้เพิ่นไปซื้อ9229พอจังซี่
แม่นแม่น ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะมันบ่คุ้มค่ากันจ่ายเครื่องเดียวบาทละเศร้าว่าจะแดง
อืม ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆร่ำรวยถูกหวย
เขาก็ว่าเอาแล้วบาทละเศร้าเนาะ
ค่ะ
ไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ตามที่จริงบาท 60มันจ่ายบาทละเศร้า
ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะแม่นแม่น
ไปก็สิไป
สำหรับคลิปนี้นะ
ปู่ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
ที่ขัดออกมามันก็
เบอร์ธนาคารปู่เนาะค่ะเนาะ
มันมาแบบนั้นเพราะรักแสน
ผู้ใดอยากถือเลขนำปู่แล้วอยากทำบุญนำปู่ก็
เขาก็มาเบิ่งตัวนี้ได้บาดนี้ มาเบิ่งเลขออก
เบอร์หมายเลขบัญชีตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
มันบ่ค่อยหลักแสนมันอยู่ใจนี่หลักแสนมันบ่ค่อยมาหลักแสน
ค่ะ
8